เลขอาจารย์จะมีโตเดียวพี่น้อง โตเดียวคอรอจะเขียนลงนี่ให้อันนี้สำหรับเด็กวิ่ง แบบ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 มักโสตาย เออมักวิ่งว่าโอ้มักวิ่ง มีบอมักวิ่งนี่สายวิ่งตัวเดียว เวลาวิ่งนี่ ห้ามวิ่งหลายตัวเด้ ให้วิ่งตัวเดียวเด้ เอฟ ซี ตัวเดียวดิโซตายโลด เด้อเวลาวิ่งวิ่งตัวเดียวเอาตัวเดียวคอรอ ตัวหนึ่งที่ตรงกับเลขน้องอุ๋งอิงเดี๋ยวเขาจะบอกว่าเลขตัวใด ว่ามันตรงกับเลขเล่าตัวใดเดี๋ยวสิซี่ให้เบิง เดี๋ยวอาจารย์จะซี่ให้เบิงพี่น้อง อืม คนไหนกดแชร์ขอให้รวยนะพี่น้องเด้ออ่ะ มาดูตัวรองตัวรองอาจารย์ฟันไปที่ สามพี่น้อง นะ ตัวรองอาจารย์ฟันไปที่สาม นะนี่คือตัวรอง ตัวรองอาจารย์ไม่ชอบวิ่งนะต้องวิ่งตัวเด่น ตัวที่ให้ตะกี้นี้ต้องวิ่งตัวเด่นตัวนั้นสามที่อาจารย์ได้มามีอะไรบ้าง นะ มีสามศูนย์ มีสามเจ็ด มีสามเก้า และก็มีสามแปด สามแปดตัวนี้ ฟังอาจารย์นะพี่น้องนี่คือเลขดังมาก ฟัง นี่คือเลขดังระหว่างอั้นคือสามแปดดังมาก พี่น้องสามแปดอาจารย์ อาจารย์ได้สามแปดกี่ใบพี่น้องอุ้ยตัวนี้ขายดีได้สามแปดคนขายว่าหมดค่ะอาจารย์ คอยบ่ซื้อไว้แต่ที่แรกนี่บ่ได้กินเลยสามแปดพี่น้อง แปดสามสามแปดพี่น้องเบิ่งแล้วสามแปดเลขดัง ได้ลอตเตอรี่มาทั้งหมดสองชุดสี่ใบ สลับกับตำแหน่งด้วยสามแปดกับแปดสามพี่น้อง นี่นี่อาจารย์ได้มา สวัสดีคุณพี่สมศรี ขอบพระคุณตัวหนังสือสวยมาก <laughs> นี่พี่น้อง นี่เด้อพี่น้องระวังเลขตัวนี้ดีๆถ้าสามดังถ้าดังนะสามแปด สามแปดดัง นะสวัสดีแปดร้อยท่าน ถ้าคนไหนจะวิ่งงวดนี้ สิบหก มีนาคมวิ่งเลขหนึ่ง วิ่งไปเลยโซตายไปเลย นี่พี่น้องวิ่งไปโลดตัวนี้ นี่นี่บอกตรงนะอาจารย์ได้เลขล็อกตัวนี้มาเนี่ย อันนี้คือบอกตรงนะนี่คือเลขล็อกรัฐบาลไทยยังไงหนึ่งติดแน่นอน พี่น้อง เสื้ออาจารย์เถอะเอาเอาบอกคอยขอร้องพวกเจ้าเถอะเสื้อคอยแน่ เสื้ออาจารย์ได้บอพี่น้อง อย่าว่าจังสัตว์จังสีเสื้อคอยคอยมักแห้งแห้ง คอยแล้วบ่เคยมักตัวใดแห้งคักคอยมักเหมือนกับเลขเราเมื่อวานจำได้ไหมที่ว่า เสื้ออาจารย์โลดมวนมวนงวดที่งวดงวดงวดที่ผ่านมา มาแน่นอนหวยเล่าคอยบอกว่าคอยได้เลขล็อกมาคือคือกันเนี่ยเขาก็มัก อีหลีเนี่ยพี่น้องมาอีหลีพี่น้องเจ้าจัดโหลดเสื้อข่อยหนึ่งมาแน่นอน มีตัวไหนเจ้ายาวใส่โหลด นี่วิ่งตัวนี้ละวิ่งเลขหนึ่งนี่ละวิ่งไปโหลดล้านเปอร์เซ็นต์ อัดเป็นหนึ่งสาม นะผู้ใดกดแชร์ขอให้รวยนะพี่น้องขอให้ถูกหวย ถูกสองตัวสามตัวหนึ่งสามอาจารย์ได้ได้ได้ลอตเตอรี่ไหม หนึ่งผู้ใดจะซื้อสองตัวนะพี่น้องสองตัวดูวงกลมนี่คือตัวเน้น ให้ดูวงกลมหนึ่งสามได้ใบเดียวพี่น้อง ดูนะ หนึ่งสาม หนึ่งสามอาจารย์ได้หนึ่งใบ เพราะว่าอาจารย์บอกมักหนึ่งสามแต่ว่า เพราะว่ามันเป็นเลขมันเป็นเลขตัวนี้มา แต่ก็ซื้อไว้แหละพี่น้องหนึ่งสาม แต่ยังไม่ชอบนะหนึ่งสามแต่ยังไม่ชอบวันนี้คุณจะได้ชุดเต็มทั้งหมดนะผิดอาจารย์กรได้ชุดเต็มทั้งหมด ผู้ใดคิดว่า อยากวิ่งนะก็ถือว่าองค์ตูนอยากวิ่ง ลองเปิดใจ ผู้ใดเขามาชมครั้งแรกเนาะอาจารย์บอกตรงนะ ผู้ใดมาชมครั้งแรกหรือบางคนบ่เคยวิ่ง เปิดใจเลขวิ่งกับอาจารย์ได้บ่ เจ้านำได้บ่ขอถามเจ้านำเจ้าจัดได้บ่ค่อยขอร้องเถอะ เจ้าอยากได้เงินกลับบ้านบ่ เจ้าอยากได้ค่าน้ำมันเมียบ้านบ่ ข่อยให้ได้เลขล็อกมาคือเลขหนึ่งตัวเดียวนี่เขาให้มาตัวหนึ่งเนี่ยข่อยก็เลยว่า ถ้าหนึ่งมานี่ปุ๊บ มันสิเขาเลขสองตัวตัวนี้ข่อยเลย แล้วก็ดังพร้อมเนี่ยพี่น้องดังดัง ลอตเตอรี่แทบบ่มีขายเลย เปิดใจเลยพี่น้องผู้ใดจะเปิดใจขอให้รวย นะเบิ่งต่อแต่ว่าดูดีๆนะเลขสามตัวงวดที่แล้วมันเข้าสามตัวจับตาดูดีๆเลขสามตัวต่อไป อายุน้องอุ๋งอิงอะไร อายุเพิ่นจักปี เพิ่นไปจับลูกปิงปองมือว่านนี่ อายุน้องอุ๋งอิงกี่ปี สิบหกปีใช่ไหมที่ประกาศมาคอยกระมี่พี่น้องคอยฟันตะกอดมูสิบหก นี่ให้เจ้าระวังสิบหกนำ มันจะบ่ออกสองหกดอกถ้ามันเฉียดมันจะเฉียดสิบหกเลย นี่พี่น้องสิบหก ช่วงนี้เพจอาจารย์โดนปิดกั้นนะ เพจข่อยมันมีปัญหา ไล่เลี้ยวคนบ่ขึ้นบ่ไปหยังอาจารย์ให้คือเก่า โชคไผโชคมั่นดวงไผดวงมั่นพี่น้องเบิ่งรถเสียเวลาแป๊บเดียวพี่น้องใจเย็นๆพี่น้องเลขอาจารย์เนี่ยดูแบบชัดเจนเห็นชัดๆบ่ต้องมาเว้ากันคอยให้เบิ่งแบบชัดๆโลด นี่คือเลขเด่นนี่คือเลขวิ่งแบบนี้ ถ้าเจ้าว่ามันหลายเน้นวงกลม เน้นวงกลมเอานะถ้ามันเยอะบอกว่าเออมันหลายอาจารย์เอาวงกลมโซตายไปโลดพี่น้อง ดูต่อพี่น้อง สิบหกให้ระวังตัวนี้อันนี้คือเลขรถอาจารย์สิบเจ็ด นะ สิบเจ็ดต่อ สิบหก สิบเจ็ด กำลังดัง อายุเล่าเคลื่อนไปเคลื่อนมาไม่สิบหกก็สิบเจ็ดเราก็ไม่รู้ว่ามันตรงเท่าไหร่แม่นบ่ เป็นสวาประกาศสิบหก สิบหก สิบเจ็ดจะเป็นลักษณะบวกลบกันหนึ่งแต้ม ใส่ไว้คือกันละวะ ใส่ไว้โลดพี่น้อง มักบ่โอ้ยลอตเตอรี่ขอยกันนำมากกันพี่น้อง <laughs> สิบเจ็ดมีบ่เนาะเบิ่งกันนะสิบเจ็ดมีบ่มีพี่น้องนี่ไง คอยก็ไปนำมาสิบเจ็ดพี่น้องนี่เห็นบ่อาจารย์กอก็ไปจัดสิบเจ็ดมาเด้พี่น้องนี่สิบเจ็ดนี่เห็นบ่ ได้สิบเจ็ดมา เผื่อมันลอยมากพี่น้องเฮ้ยเผื่อมันลอยมากกว่ากันได้มาก รางวัลที่หนึ่งอยู่ในมืออาจารย์กอแล้วสิบเจ็ดพี่น้องเอ้ยมาเลย ต่อไปพี่น้อง ดูต่อนะ อาจารย์เข้าสองงวดติดนะพี่อาจารย์เข้ามาสองงวดดูต่อเม็ดนี้ก็งามพี่น้อง มันมันจะใกล้อายุน้องหมดนะเม็ดเม็ดนี้นี่ สามเม็ดนี้ บอกบอกตรงนะ อ่าเขาเรียกว่า ติดเลขดังไปเลย สิบห้า สิบห้าพี่น้องสิบห้านี่หมายความว่าอายุน้องเขาสิบหกใช่ไหมอาจจะไม่ถึงเป็นสิบห้าก็ได้ แมนบอถ้ามันเกินเป็นสิบเจ็ดก็ได้เห็นป่ะเลขอาจารย์มันจะเฉียดไปเฉียดมามันจะกำกวมกับเลขน้องอุ๋งอิง แต่ว่าข่อยว่ามันบ่ออกดอกไอ้สองห้าสองหกอย่างนี้มันสิออกนี่ละนี่ละนี่ละ ข่อยว่ามันสิมานี่ละนี่ละ พอมันเด่นหนึ่งได้งวดนี้เด่นหนึ่งแห้ง นี่อาจจะเป็นหนึ่งห้าก็ได้นี่หนึ่งห้า สองห้าสิบมาอาจจะเป็นหนึ่งห้า หรือว่าสิบหกอายุเล่าเป๊ะไปลงก็ได้ วันแห่สิบสามโอ้ยตรงกันกับเลขอาจารย์เน้นๆเลยฮะ มาเด้อ มาเด้อมานี่ปังเลยเด้อเออกรี๊ดแล้วนะ อ่ะพี่น้อง ต่อไปพี่น้องเพจอาจารย์กอ ดูเน้นอีก สองตัวนะนี่แหละพี่น้องอาจารย์ว่านี่ถ้ามานี่อาจารย์มักแห้งแห้ง มักแห้งสองเม็ดนี้ บอกบอกตรงนะผู้ใดอยากซื้อหน่อยบางคนบางคนมันจะมีแบบงบน้อยเนาะ งบน้อย บ่เล่นหลาย เล่นพอฟังแล้วก็งบหน่อย อาจารย์ขอซี่ตัวนี้ได้บ่ สองอันเนี่ยซี่ตัวนี้เลยสำหรับสายงบน้อย ทุนหน่อยๆอ่ะพี่น้องเจ้านำตัวนี้เลยเพราะข่อยมักแห้งแห้งทั้งหมดทั้งมวลนี่นะข่อยมักสองตัวนี่แหละ อาจารย์กอมักแค่นี้ ได้ก็ได้เสียก็เสียสร้างแม่มัน สำหรับสายงบน้อย งบหน่อยๆพี่น้อง ซื้อได้ก็ได้เด้อพี่น้องเด้อถ้าซื้อบ่ได้เต็มเด้ผิดอาจารย์กอ <laughs> เออเพราะข่อยมักแห้งอาจารย์จะไปนำก่อนเด้ จบไลฟ์คืนนี้นะข่อยก็สิไปนำเด้อพี่น้องเราข่อยมักแห้งๆ <laughs> อ่ะต่อไปสิบ เก้า มักบอกสิบเก้า อ่าพี่สาวบอกว่าฝันเห็นหนอนเจาะมือ ก็ต้องตียากหนอนเป็นหนึ่งมือเป็นหาหนึ่งหาปังปุริเย่ ตีให้โลดพี่น้อง ว่าจะเป็นฝันดีพี่สาวขอให้ฝันเจ้าเป็นจริงเด้อ มันจะได้เขาเรียกอาจารย์กอ เจ้าฝันทั้งสี่นี่นะ หาหนึ่งมาได้เด้หาหนึ่งเต็มๆเลยเด้ เออหาหนึ่งเด้พี่น้องเออแล้วฝันดีมาก ฝันว่าได้นอนเจาะเจาะมืออีกต่างหากโอ้ย ฝันดีตัวนั้นเนาะฝันดี <laughs> ฝันดีต่อไป เอฟ ซี จ๋าเม็ดสุดท้ายนะ นี่แหละสองเม็ดนี้น่ะงบน้อย งบน้อยไปเลยพี่น้อง วันนี้จะเป็นงบน้อยเน้นงบน้อยนี่ สิบ แปดพี่น้องสิบ แปดโอ้ยมักหลายพี่น้องนี่นี่สำหรับสายงบน้อย นี่เด้องบน้อยเด้อพี่น้องเด้ออาจารย์วงไว้ให้ เอา โอ้ยมักหลาย สำหรับสายงบน้อย ฝันว่าสามีจมน้ำ น้ำเป็นหนึ่งตายเป็นศูนย์หนึ่งศูนย์หนึ่งศูนย์เลขออกยากเปลี่ยนใหม่ผู้ชายอ่ะเปลี่ยนเป็นผู้ชายนะผู้ชายเป็นห้า หนึ่งหาคือเก่าบู๊ตีใส่ของเจ้าของ <laughs> น้ำเป็นหนึ่ง ตายเป็นศูนย์หนึ่งศูนย์ออกยาก เดี๋ยวเขาตีให้เลยนะ บ่ต้องไปเอาหนึ่งศูนย์มันออกยากผู้ชายเป็นหาหนึ่งหาไปเลยปังปุริเย่ บู๊ก่อนฝันก็ตีให้ต่างหาก <laughs> ฝันว่าคลอดลูก ผู้ชายหัวหลุดคลอดลูกเด็กเป็นหนึ่งคลอดออกมา คลอดผู้ข่อยเขายังไม่ได้เคยเห็นคลอดเนาะ <laughs> อ๋อมันมีหนึ่งเลยล่ะเอาไปเด็กน้อยเป็นหนึ่งหนึ่งมีหนึ่งเอาเอาเอาจัดหนึ่งเลยเอาจัดหนึ่ง เนาะเอาต่อไป งวดที่แล้วเพจเราเข้าสามตัวเอาแจกสามตัวเด้อสุดท้ายแล้วอาจารย์กอจะแจกชุดสามตัวนะหวังว่าพี่น้องเพจวงตรงเนาะ หวังว่างวดงวดที่แล้วเข้าสามตัวแบบนี้นะดูดูนะ งวดที่แล้วเข้าสามตัวแบบนี้งวดนี้ต้องเข้าสามตัว งวดนี้ขอตรงๆได้ไหมพี่น้อง งวดที่แล้วเพจเราเข้าสามตัวแบบนี้นะอาจารย์ให้เลขสามตัวแค่นี้เด้ สามตัวให้แค่นี้เด้พี่น้องให้แค่นี้ งวดนี้จะให้สามตัวตรงนี้ ให้มันแตกสามตัวมันงวดที่แล้วนะเอาเม็ดที่หนึ่งนะดูพี่น้องดูเบิ่งเลยจับตาดีๆสิแจกสามตัวให้ เอาดวงลอตเตอรี่ก่อน เบิ่งตัวลอตเตอรี่อาจารย์กอก่อน สิบแปดมีไหมสิบแปดพี่น้องสิบแปด มึงเบิ่งก่อนลอตเตอรี่เด้อสิบแปด อีหลีพี่น้องคอยมักคอยมักหนึ่งแห้งเด้อผู้ใดจะถิ่มหนึ่งอาจารย์เด้อสิบแปด ต่อไป ลอตเตอรี่ สิบเก้า สิบเก้า ได้มากพี่น้องได้มาก สิบเก้า สิบสามดูไปแล้วเนาะนี่สิบสาม นี่คือสิบสาม นี่นี่พี่น้องคอยซื้อเบิร์ดเดเลขที่อาจารย์วงให้นี่สิบสามสามแปดสิบแปดสิบเก้าอาจารย์ซื้อเบิร์ดซื้อเฉพาะในวงกลมนี้เพราะว่าค่อยๆเน้นมาก อาจารย์เน้นเน้นมาก ฝันว่าเห็นรอเก้า รอเก้าเรามีเก้าโอ้ยเก่าหนึ่งเด้อมากเก่าหนึ่งเด้อ <laughs> มาเก้าหนึ่งให้มาเก้าหนึ่ง ฝันดีฝันดี พี่ชายฝันดีแห้ง เจ้าฝันต้องสิอ่ะดูเลขสามตัวขอให้เข้างวดนี้ขอให้มาเม็ดที่หนึ่งไปเลย สามหนึ่ง เก้า เดี๋ยวเดี๋ยว ขอพิมพ์คนละเม็ดได้บ่สามหนึ่งเก้าพิมพ์ขึ้นมามันจะได้แบบว่าคุณเคยพิมพ์เลขสามหนึ่งเก้าแล้วคุณไปซื้อสามตัวตรงสามหนึ่งเก้าเม็ดที่หนึ่งจะให้สองเม็ด ตรงนี้ เอาพิมพ์เม็ดนี้ก่อนสามหนึ่งเก้าเม็ดที่หนึ่ง เออ พิมพ์มาเนี่ยพี่น้องสามหนึ่งเก้า เบิดนีเด้สามตัวนี้เบิดนีเด้จะเฮ็ดเล่นได้พี่น้อง บ่บ่ว่าไงบ่อาจารย์ว่าตรงนะ ถือสองตัวยังบ่ได้หลายถือเสาเสาเท่าสามตัวเด้ ถือพวกนี้นะ ได้ยูได้พอได้พอนิดหน่อยแต่ว่าไอ้สามตัวนี่ถึงกับปลดหนี้นะ อย่าเฮ็ดเล่นนะพี่น้องไอ้สามตัวตรงเนี่ย เจ้าห้องตายไว้เลยนะ เจ้าเห็นบอกว่าที่เราเขาสามตัวเขาห้องเงื่อนนะ เพราะยังไม่เคยถูกสามตัวตรงเลย งวดที่เราก็ได้สามตัวก็ห้องเงื่อนกันพี่น้องเพราะว่าการถูกสามตัวมันยากแต่เลขอาจารย์ให้น้อยเอาไปลดสามตัวตรง ต่อไปพี่น้องเม็ดต่อไป จะปิดไลฟ์สดนอนนะ ศูนย์ สาม แปดนะดูนะศูนย์สามแปดเม็ดที่สอง ครบพี่น้องพ่อแค่นี้ เพจอาจารย์มีแค่นี้ ศูนย์สามแปด และก็สามหนึ่งเก้า capture แค่นี้พี่น้อง เรียกอาจารย์มีแค่นี้ ถึงเพจอาจารย์จะปิดกั้นเพจอาจารย์มีปัญหาบอไปอย่างค่อยแจกคือเก่าให้ด้วยใจเนาะ เอฟ ซี เจ็ดถึงแปดร้อยท่านฝากเข้ากลุ่มพี่น้องเข้ากลุ่มเด้อพี่น้องเด้อผู้ใดจะเป็นแฟนคลับแฟนเพจอาจารย์กอเนาะใครอยากเป็น เอฟ ซี อาจารย์กอ จิ้มลิงก์เข้ากลุ่มเลยพี่น้องเข้ากลุ่มอาจารย์นะจิ้มลิงก์เข้ากลุ่มนะ อ่ะ เมื่อนี้กะ มักบอพี่น้องเลขอาจารย์มักบอ ศูนย์สามแปดก็สวยนะระวังดีๆนะศูนย์สามแปดนะเป็นเลขขยันด้วยเด้ มันเคยออกสามแปด สองงวดติดนะ ให้ระวังดีๆสามแปดก็ก็ก็งามเหมือนกัน มันเป็นเลขที่สวย ถ้าออกมาแล้วนี่โอ้ถือหลายเด้พี่น้องเด้สามแปดนี่ถือหลายเด้อืมเนาะอาจจะลืมเข้ากลุ่มด้วยนะ พี่น้องค่อยมักหลาย สิบแปดก็มักหลายสิบเก้าก็มากมากพี่น้องนะก็เหมือนที่อาจารย์บอกว่าถ้าเลขน้องอุ๋งอิงไม่มาหกสองห้า มันจะเข้าสิบเจ็ด สิบหก สิบห้าอาจารย์นี่แหละ คืออายุเล่า คอยว่าเด้ มันสิลงอายุเล่านี่แหละ แต่ให้อาจารย์วิเคราะห์นะ เลขเขาดังมาก คอยถามจากใจเนี่ย คนหมุนกองสลากคือพนักงานหมุนลูกบอล มันสิบ่หมุนเลยบ่ สิบ่กินเข่าเลยบ่ หรือสิออกตัวเก่าเลยบ่ เจ้าคิดว่าบ่พี่น้องเอาคอยถามที่ สิกล้าออกตัวเก่าอยู่บ่ทั้งสามตัวเลขที่ออกหกสองห้าค่อยหงายท้องเลยเอาไป วงตรงเลยไป <laughs> สิบ่กินเข่าไปหมุนเลยบ่สิบ่หมุนแห้งเลยบ่ ก็สิออกตัวเก่าเลยบ่ เอาค่อยวิจารณ์นี่ข่อยวิจารณ์ให้ฟังนี่นี่ ให้ค่อยถามเจ้าสิว่าเจ้ากล้าซื้อตัวเก่าบ่ ข่อยยังบ่มักเลยเนี่ยตกตกเด็กตัวเก่านี่นะ หกสองห้านี่ ข่อยยังบ่กล้าซื้อเลยให้ซื้อๆข่อยยังบ่เอาเอาง่ายไป <laughs> เพราะว่ายังมันตัวเก่าโพด สิบ่หมุนเลขเลยทันที เอา เอ่อทางรัฐบาลได้เช็ดลูกอยู่นะ <laughs> ทางรัฐบาลได้ตรวจออดแอดๆนะตรวจลูกอยู่เด้ ตรวจลูกอยู่เด้ อาจารย์ทุเรียนสุกก่อนนะจ๊ะ เป็นทุกวันมาหาทุกมื้อให้กำลังใจฝันดีบ๊ายบายอาจารย์อย่าลืมส่งทุเรียนให้อาจารย์กินนะเดี๋ยวเดี๋ยวอาจารย์พูดเรื่องเรื่องลูกบอลก่อน ก่อนที่เราเขาจะไปขึ้นไปหมุนน่ะเขาก็ตรวจลูกแล้วออด ปกติเป็นบอเขาก็ซ่อมหมุนนี่แหละ เอออาจารย์ว่านี่ถ้า ถ้าจะ ถ้าจะเปลี่ยนนะ เอาสองออกซะไป <laughs> เอาสองออกเอาหนึ่งคอยไปใส่ซะเนาะจะว่าบอ คันจะว่าจะออกตัวเก่านะคันมันสิออกตัวเก่านะ ดึงเลขสองออกซะ ดึงเลขหนึ่งคอยไปไว้ซะ ดีบ่เสร็จว่าจะว่าบ่ <laughs> เขาห่อยาคอยรถเด้ เออ เอาจังซี่ คันมันสิออกตัวเก่านี่ เตะเลขสองออกไปก่อนโหลดพี่น้องดึงเลขหนึ่งคอยไปใส่ ปังปุริเย่ถึกเลยพี่น้อง <laughs> น้องพี่น้องว่าบ่ เออคัน เมื่อกี้วางสัตว์พี่น้องเดี๋ยวอาจารย์วิจารณ์อีกอาจารย์โวอีกนิดนึง สมมติว่าวันที่สิบหกนะถ้ารัฐบาลไทยออกหกสองห้า บอกตรงนะข่อยอึ้งเลยเด้ ข่อยคนแรกสิอึ้งโลดนี่ เป็นไปได้เหรอ สิกล้าออกตัวเก่าเลยบอก แม่นบอกเจ้าสิขึ้นคือข่อยบ่ข่อยสิว่าทุกทั่วบ้านทั่วเมืองก็สิขึ้นคือบ่คือคืออาจารย์เนี่ยว่ามันเป็นไปบ่ได้ มันสิกล้าออกตัวเก่าเป็นไปได้ยาก คันเก้าตัวเก้าฮอตสามตัวเนี่ยโอ้ พ่อใหญ่ล็อก <laughs> พ่อใหญ่ล็อกเลยล่ะคอยว่าพ่อใหญ่ล็อกเลยล่ะ เนาะพี่น้องเราคิดคืออาจารย์บ่จะวางสารคืออันนี้คือวิจารณ์ให้ฟัง อันนี้คือวิจารณ์ให้ฟังพี่น้อง แต่แต่ว่ามันมีโอกาสเป็นไปได้ไหมเป็นไปได้อยู่แต่ว่า มันก็สิส่งสิยากอยู่หรอกอาจารย์ว่า ก็สิบ่หมุนแน่บ่ล่ะ ก็สิบ่กินเข่าไปแน่บ่หมุนให้แห้งแน่แม่เนาะ เออโอ้ยก็สิออกตัวเก่าปานนี้ก็ คนก็คนก็เบิดปัญญาฟันเลขละพี่น้อง <laughs> แม่นบ่พี่น้องเมื่อ ก็เอาเอาสิฝากเนี่ย ดึงเลขสองออกซะเนาะเออดึงเลขสองออกเอาเลขหนึ่งข่อยเข้าไปซะ ดีบ่ แฟนคลับแฟนเพจอาจารย์กอเพราะสิได้เฮ่เนี่ยกรีดเนี่ย <laughs> เนาะเอออันนี้ก็ถือว่าอนุโลมกันเออเอาเอาหนึ่งใส่เด้อ เอาหนึ่งใส่